รู้สึก เอ๊ะ กลัวไหม ไบร์ทกลัวเปล่า กลัวเปล่า เฮ้ยกลัวเปล่า กลัวปะเนี่ย
มีแก๊งเป็ดแก๊งเป็ด
ไหน กลัวเปล่า มองไม่เห็น
มีป้าด้วยนะ หัวเราะเองหัวเราะอยู่คนเดียว
กลัวเปล่า
หัวเราะอยู่คนเดียว
กลัวเปล่า
กลางร่มรอเลยนะ
อ่ะ ถึงแล้ว ถึงแล้ว
ถึงแล้วเดี๋ยวให้พ่อ
ถึงแล้ว ถึงแล้วนะ ขำอะไรลงไปเนี่ยฮะ ขึ้นเปล่าขึ้นบ้านเปล่า โอ้โห ไป
เหมือนตายแล้ว
อืดอืด
ยี่อุ้ยอืดแล้ว
ปลามันต้องตายในน้ำไม่เหรอวะ ขำอะไรของเขา ไม่ขำด้วยเหรอ
เมา
อะไรนะ